มื้อนี้แม่มาเบิ่งข้าวนี่นะจ๊ะมื้อนี้สิเกี่ยวข้าวเด้อค่ะมื้อนี้เด้อ สิเกี่ยวข้าวแต่ว่ารถเพิ่นไปเกี่ยวของผู้อื่นอยู่ แล้วของผู้อื่นเพิ่นจังสิลอยมาหาแม่แอ๋ว ไปยังไง ไปยัง นี่ อยู่ตรงข้ามรีสอร์ทนาตาสี นาตาสีรีสอร์ทจ้ะ สิเกี่ยวมื้อนี้เนาะค่ะเนาะ ไปค่ะย่างบ่ไหวหรอกมันไกลมันไกล หน้าติดทางมันไกลจ้ะ เดี๋ยว เดี๋ยว นี่ค่ะ เดี๋ยวต้องคอยขี่ไป นี่ค่ะ สิเกี่ยวมื้อนี้เด้อค่ะนี่พี่น้องเกี่ยวมื้อนี้ อันนี้แม่แอ๋วซุ่มนี่แม่แอ๋วขายให้เพิ่นนี่ ไร่ละล้านพี่น้อง อันนี้ค่ะ มือสิเกี่ยวมื้อนี้เด้อค่ะมื้อนี้อันนี้ข้าวเหนียวทั้งเบิด ข้าวเหนียวทั้งเบิดค่ะ นี่ข้าวเหนียวทั้งเบิด อันนี้หมองนี้นี่ไร่กว่านี่ <laughs> ตะเล็ดตวนว่าน้ำท่วมกันเนี่ยน้ำท่วมนี่หมองนี้เลยบ่ได้เข้าให้นี่ บ่ได้เข้า อ่าทางนี้มีอยู่ เนี่ยน้ำน้ำมันท่วมจ้ะบัดนี้แมวบ่มีกล้าซื้อกล้าบ่ได้ ก็เลยบ่ได้ดำให้ว่าหั่นให้อั่นหักทางว่าหั่นเดี๋ยวจอดรถก่อน นี่เถียงนาจ้ะ เถียงนาน้อยคอยรัก <laughs> โอ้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 จอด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  โอ้ย ไปค่ะข้ายางเบิ่ง นี่ค่ะหมองมัน มองนี่นี่น้ำท่วมบ่เบิดจ้ะมองนี่นี่มันกะเขาอยู่ของอยู่เนี่ย แต่มองนี่นี่มันกล้ากล้าซื้อเพิ่นมาดำจ้ะเนี่ยมันมันเลยแก่บ่พร้อมกันซั่นเด้ นี่ละมองสิมองสิเกี่ยวบ่เบิดน่ะ ขึ้นไปเพิ่นขึ้นไปมองแหลมๆนี่สิเกี่ยวบ่เบิด พอเขามันพอเกี่ยวจ้ะมองนี่ มันงามหลายมันเลยล่ม นี่ก็ ห้างผุ่นพ่อเกี่ยวอยู่คือสิเหลือแต่ไห้นี่จ้ะไห้นี่ไห้นี่ไปพุ่นไปพุ่นมันบ่ทันได้แก่ปานใด แต่ทางนี้สิเกี่ยวเบิดเนี่ย นี่ทางนี้สิเกี่ยวเบิดเนี่ย เกี่ยวไปพุ่นพุ่นปลาสะแบงจ้ะ สิเกี่ยวไปพุ่น เดี๋ยวแม่เอาสิพายางไป นี่ นี่ทางนี้เขาซุกไว้เลยจ้ะ เกี่ยวมื้อนี้เลยนี่ รถเพิ่นไปเดี๋ยวนี้รถเพิ่นเกี่ยวอยู่บ้านนาแพงจ้ะ แล้วทงพุ่นเพิ่นจังสิมาพี่ นี่ค่ะ เขาซุกไว้แล้ว อันนี้เขากระห้างกระเฮงได้จ้ะเนี่ย เขากระห้างกระเฮงมันแบบนั่นเป็นมันเป็นเขาขึ้นมาเนาะ ไปแม่พามาหยังนะ นี่ค่ะ นี่อ่ะมองที่บ้านพ่อเกี่ยวเนี่ย มันเขียวอยู่ มันที่ว่าเกี่ยวกับสีเกี่ยวได้อยุ่แมวเสียดายเขาไหม ก็เลยว่า รอก่อนเถอะตี้มองนี้ เนี่ยจ้ะ เนี่ยมันเขียวมันเขียว มันงามหลายจนมันล่มแต่ว่าเขาห่างๆหนึ่งจ้ะ เขาหน้าดำห่างๆหนึ่ง ให้นี่มันดำ มันดำหลาเนี่ย มันดำหลามันบ่ได้ใส่ปุ๋ยซ้ำจ้ะนี่ คิดว่าบ่ได้ใส่ละ แม่แม่ใส่ตั้งแต่แนวขาบักหอยแม่เขาเอิ้นนี่หยังวะ เฉพาะซื้อกล้ากับจ้างคนดำเฉพาะให้เดียวนี่เบิดสามพันหมดเลยนี่ สามพันสามพันกว่านี่ แต่ว่าให้ติดสาไปน่ะมันบ่ได้ดำกล้าบ่มีจ้ะ กล้าบ่มี นี่ขนาดซื้อเขากล้าเขามามัดละแปดบาทหมดเลยค่ะนี่ ซื้อกล้ามามัดละแปดบาท เนี่ย เนี่ยมองมองมองบ่ทันพ่อเกี่ยวนี่ มองนี่จ้ะบ่ทันพ่อเกี่ยวไป แมวสิพายางไปเบิ่งทางพี่ มันบ่ทันพ่อเกี่ยว แต่ว่าซุ่มที่ที่ว่านรอบแรกน่ะคือพ่อเกี่ยวแล้ว อันนี้มันหน้าดำเลยค่ะนี่ หน้าดำ นี่มีฟังนี่จ้ะที่บ่ทันพ่อเกี่ยวเนี่ยบ้าน ทางในผุ่นทางในทางในผุ่นติดถนนใหญ่ผุ่นมันบ่แม่นของแมวเด้ ของเพิ่น เนี่ยเขามันบ่พ่อเกี่ยวนี่เขียวๆอยู่ อันนี้มันเขาไล่เบอรี่เด้จ้ะนะ อันนี้ข้าวไรเบอรี่ ก็คือฟังเนี่ยน้ำมันท่วมเบิดจ้ะนะ ฟังนี่น้ำท่วมเบิด ก็เลย ก็เลยได้ไปซื้อกามา ซื้ออันนี้มันมันกาเขาไรเบอรี่เนี่ยมองเนี่ยเนี่ยเนี่ยไอ้เนี่ยเห็นว่ามันเขียวๆอยู่นี่ นี่ นี่มองไม่เอาสีเกี้ยวนี่เด้อ นี่ไปไปนี่ไปนี่ไป บ้านสิบสามไร่เคิงอะจ้ะสิบสามไร่เคิง คันนับอัน ท้องลงท้องเลี้ยงก็สิเป็นสิบสี่ไร่นี่แหละ นี่ค่ะแม่แม่สิเกี่ยวมือนี้ นี่ หน้ามันอยู่สองฝากทางเนาะจ้ะ นี่เห็นบ่เขียวๆอยู่ในหมองนี้ ข้าวไรเบอรี่ได้นี่ เขียวๆอยู่ โอ้ย นี่ค่ะ เดี๋ยวมันเกี่ยวมือนี่แมวก็สิมา ถ่ายทำให้เบิ่งคือเก่าล่ะ นี่ค่ะ เก่งบ่เฮ็ดผู้เดียวได้นี่แม่เอาเฮ็ดผู้เดียวนี่ เก่งเออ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 ขากูหักแล้ว โอ้ยตายตายตาย เห็นบ่แข็งแรงอยู่ เฮ็ดผู้เดียว จ้างเขาว่านจ้างเขา จ้างเขาสุอย่างแหละพี่น้อง จ้างเพิ่นสุอย่าง นี่ค่ะ อันนี้ทางเพิ่นเที่ยวไปหน้าเพิ่น พูนกันไม่เอาเกี่ยวมือนี่แหละทางในเพิ่นสิได้เกี่ยวคือกัน เพิ่นต้องผ่านหน้าเขาเข้าไปจังซี่นะเพิ่นค่ะ เพิ่นเห็นบ่ นี่ เพิ่นครับเพิ่นครับ นี่ค่ะ ไปค่ะ ย่างต่อไปหุ่นบ่แม่นมันไกลเมีย พุ่นน่ะกกซ้ำสาใหญ่พุ่นน่ะ อันพุ่นกับแม่นเด้ค่ะพุ่น มันย่างไปบ่ไหวมันเมียมันเมีย นี่ เขาไลเบอรี่นี่ บ้านพ่อเกี่ยวจ้ะ เขาไลเบอรี่มีไฮเดียวเท่านี้แหละเนี่ย โอ้ย แล้วเบื้องต้นไม้มันตายด้วยพี่น้อง ต้นสะแบง น้ำมันถ่วมมันนาแรงน้ำก็บ่บกให้เนี่ย มันนี่มันเลยตายเนี่ย สิได้มาตัดเอาเห็ดเอาฟืนอยู่ เสียคนมาตัดให้อยู่ เขาเอาหลายปานใดบุ ให้ว่าหนาแรงน้ำมันก็บ่บก น้ำมันคุ้มดินไหลลงมาจ้ะ มันเลยตายเนี่ยเขาก็ตายปีนี้เนี่ยเขาก็ตายปีนี้ สุปีมันบ่ขังปีปีกายนี่ไม่ได้น้ำมันไหลให้ยังไง สุปีน้ำบ่ขังเนี่ยมีขังปีกายเนี่ย ปีเดียวตายเลยพี่น้อง
กูกลับบ้านกูย่างครับกูย่างกลับบ่ได้
นี่ค่ะ
กูย่างกลับ กูบ่มีรถเนาะ
นี่สิเกี่ยวหมองสิเกี่ยวมือนี่เด้อนี่เด้อ นี่หมองสิเกี่ยว โอ้ย หมองนี่นี่มันพ่อเกี่ยวไปโน่นนี่ คือสิเขาเกี่ยวไปโหลดคือจังไดวะ แต่ขอบขอบนะมันเป็นหน้าที่เจ้าของวาน มันเลยแก่อยู่มันเป็นเฉพาะหมองช่วงนี้จ้ะเฉพาะช่วงเนี่ยมันเป็นหน้าดำ มันเป็นหน้า ซื้อกาเขามาไหมแต่ว่าขอบขอบน่ะแดงมาเลยเด่นขอบขอบปุ่นแดงมาเลยพุ่น เขาจะเป็นเกี้ยวแบบใดวะ คือสิเกี้ยวแมนไปเบิดโหลดคือจังได โอ้ย แมวก็บ่เคยเห็นหน้าเทียเนาะ มันจะค่อยให้คนเฮ็ดให้กิน ปีหน้าสิเฮ็ดหน้าเขาเจ้าหรอกปีนี้ข้าวเหนียว ปีหน้าสิเฮ็ดหน้าเขาเจ้าสิ ไปค่ะ โอ้ย นี่ค่ะ สิเกี่ยวมื้อนี้อ่ะมื้อนี้ก็ซ้ำนี่แหล้วเนาะพี่น้องเนาะเพิ่งเถียงหน้าหน่อยค่อยรัก เมีย ย่างเมียค่ะ แต่หน้าแม่แอ๋วมันบ่เปรี้ยวดอกมันอยู่ติดทางเนาะจ้ะ มันคุ้มดินเขาเที่ยวเส้นนี่เที่ยวทางนี่ สิไปตลาดตะลี่เขาก็เที่ยวเส้นนี่นะ อันนี้ขึ้นขึ้นไปพูดเหมือนมองรถปิกอัพพุ่นมองรถปิกอัพเลี้ยวเข้าพุ่นค่ะ ถ้านี่ขึ้นไปถึงพุ่นนี่นี่ละมองสีเกี้ยว เนี่ยมองเนี่ยเมื่อในเกี้ยวปานใดเนี่ยมองเนี่ย พุ่น มองพุ่นเฮาสิเกี้ยวไปมองสายไฟพุ่น มองรถปิกอัพจอดอยู่พุ่น สิเกี้ยวไปฮอดพุ่นละ เนี่ย เอ้า มื้อนี้ก็ซ้ำนี่ก่อนค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้าเนาะ สำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ